อัปเดตพายุสุลิกนะครับ ตอน 4 ทุ่ม ตอนนี้พายุได้สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะครับ ตอนนี้ศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ที่เป็นสีแดงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีฝนตกมากกว่าที่อื่นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่พายุโซนร้อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีฝนตกนะครับ มีทั้งจุดที่ตกหนักแล้วก็จุดที่เบานะครับ คืนนี้จนถึงตอนเช้านะครับ ชุดนี้นะ ฝนชุดใหญ่ชุดนี้ก็จะเคลื่อนที่เข้าไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งอุตรดิตถ์ตอนเช้าตรู่วันนี้ฝนก็จะตกมากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ฝนก็จะเคลื่อนต่อไปนะครับ ในตอนสายๆนะ ก็จะเข้าไปที่อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็ตามด้วยจังหวัดลำปางนะครับ เชียงใหม่นะ แล้วก็แม่ฮ่องสอนตามลำดับ แล้วก็สลายตัวที่พม่านะครับ ฝนของพายุนะครับ ในลูกนี้เนี่ยนะครับ บางท่านก็ได้รับฝนค่อนข้างเยอะนะครับ บางจังหวัดนะครับ ก็ได้รับฝนน้อย อย่างเช่นที่อีสานใต้นะครับ หลายท่านก็พิมพ์ส่งมาบอกผมนะครับว่าฝนได้น้อยมากเลยนะครับ ก็ยังว่าแหละครับ เพราะว่าพายุมันไม่ได้ผ่านนะฮะ อีสานใต้ แล้วก็พายุก็สลายตัวแล้วนะครับ สู้ๆนะครับ รอหย่อมความกดอากาศต่ำ